ตอนนี้ไก่รอนะคะรอที่จะกินเมล็ดพืชเดี๋ยวนะจะโรยให้ดู เขายืนรอนะคะเขารู้ว่าจะต้องได้กินอ่ะ มาแล้ว อ้าวมาแล้วลูก กิน เขาจะทำแบบนี้ทุกเช้านะคะเพราะว่าเขาจะชอบ เห็นตูดไก่ไหมคะ <laughs> ตูดไก่น่ารักมาก ตัวซ้ายมือนี่เป็นตัวโปรดของแม่บุญนะคะ <laughs> เขาจะอ้วนมาก แม่บุญเรียกว่าไอ้อ้วน อ่ะ อึแล้ว ตัวซ้ายมือตรงนี้สีน้ำตาลชอบกินผัก ชอบกินใบสลัดนะคะ ส่วนเจ้าสีขาวตรงขวามือชอบกินเนื้อ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่กับหนูนะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ